เราดูกันต่อเนื่องเลยนะคะ กับอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่จังหวัดปัตตานี
ครับ
นะคะ
ซึ่งจังหวัดปัตตานีเนี่ยครับก็เกิดเหตุยิงปะทะกันในพื้นที่นะครับก็เป็นเหตุทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตครับส่วนตำรวจนั้นก็บาดเจ็บไป2นายหลังจากมีการติดตามตัวผู้ก่อเหตุระเบิดปั๊มน้ำมันด้วยครับ เจ้าหน้าที่ชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วม3ฝ่ายทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าร่วมปิดล้อมพื้นที่บริเวณหมู่7บ้านดอนรักจรังตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับหลังจากสืบทราบว่ามีกลุ่มต้องสงสัยคาดว่าเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุลอบวางเพลิงร้านสะดวกซื้อและลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันบางจากจำนวน 17 จุดเมื่อคืนวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมามาหลบซ่อนตัวในพื้นที่ดังกล่าวครับก็เลยนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นก็พบว่าเป็นบ้านเช่า5หลังติดต่อกันและมีบ้านของชาวบ้านเจ้าหน้าที่จึงใช้ความระมัดระวังในการเข้ากระชับพื้นที่พร้อมทั้งได้นำผู้นำศาสนาเข้ามาเจรจาเกลี้ยกล่อมด้วยนะครับเพื่อให้กลุ่มต้องสงสัยออกมามอบตัวแต่ก็ไม่เป็นผลเจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังเข้าตรวจค้นบ้านแต่ละหลังโดยมีผู้ใหญ่บ้านหมู่7เข้าร่วมตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ครับ กระทั่งเวลา 18 นาฬิกาครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบบ้านหลังสุดท้ายซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงและอยู่ท้ายสุดของหมู่บ้านเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงผู้ก่อเหตุก็ได้ใช้อาวุธปืนยิงออกมาจากในบ้านหลายนัดด้วยกันกระสุนปืนไปถูกผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บและกระสุนปืนยังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บไปอีก2นายครับเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปัตตานีก่อนจะเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวและเกิดการปะทะกัน โดยผู้ก่อเหตุก็พยายามที่จะกระโดดหน้าต่างเพื่อหลบหนีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ได้ยิงสกัดนะครับแล้วก็กระสุนปืนไปถูกผู้ก่อเหตุเสียชีวิตครับซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ6หมายและพบอาวุธปืนพกสั้น1กระบอกด้วย สำหรับผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตที่โรงพยาบาลปัตตานีนะครับเนื่องจากว่ากระสุนปืนไปเข้าที่อวัยวะสำคัญแล้วก็เสียเลือดมากส่วนตำรวจทั้งสองนายอาการพ้นขีดอันตรายแล้วครับ